สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สี่โรคร้ายที่รักษาได้ด้วยมะเขือพวง กินเถอะ พิสูจน์แล้วว่าดีจริงๆ มะเขือพวงอยู่คู่กับคนไทยเรามาอย่างช้านาน และถูกใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารได้หลากหลายเมนู อาทิเช่นแกงเนื้อ แกงเขียวหวาน แกงป่า หรือจะเอาไปทำน้ำพริกก็ไม่เลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกกุ้งสด แค่พูดขึ้นมาก็รู้สึกทำให้น้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่นอกจากความอร่อยแล้ว ในมะเขือพวงยังมีสรรพคุณสามารถต้านโรคต่างๆมากมายหลายชนิด ที่คุณเองอาจจะนึกไม่ถึง และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณมีชีวิตยืนยาวมากขึ้น ไม่เจ็บป่วยง่ายๆ ถ้าอยากรู้ว่ามันมีประโยชน์แค่ไหน ต้องตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง โรคเบาหวาน มีผู้ป่วยโรคนี้หลายคนที่ต้องถูกตัดขา เพราะน้ำตาลในเส้นเลือดสูงมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีผลเสียด้านอื่นๆตามมาอีกเพียบ ถ้ายังไม่อยากต้องเสียใจภายหลัง ต้องเริ่มกินมะเขือพวงตั้งแต่วันนี้นะครับ มีการศึกษาวิจัยพบว่า เครื่องดื่มน้ำมะเขือพวง สามารถลดระดับอนุมูลอิสระในเลือดของหนูที่เป็นโรคเบาหวานได้ ทำให้ไขมันไม่ดีและระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ดังนั้นการให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน รับประทานมะเขือพวง ระหว่างการรักษาควบคู่ไปกับการทานยาแผนปัจจุบัน จะยิ่งช่วยได้มากกว่าเดิมนะครับ สอง โรคความดันโลหิตสูง และปัญหาเกล็ดเลือด งานวิจัยในแคเมรูนพบว่า เมื่อนำมะเขือพวงมาสกัด ผสมกับแอลกอฮอล์มาทดลองกับหนู ปรากฏว่าอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตลดลง พร้อมทั้งยังสามารถหยุดการรวมตัวของเกล็ดเลือดได้ด้วย ดังนั้นการรับประทานมะเขือพวง จึงช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง และมีปัญหาเกล็ดเลือด มีอาการที่ดีขึ้นมาก สาม อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากผลไม้พวกเบอร์รี่ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้ว มะเขือพวงที่เป็นผักพื้นบ้าน ก็มีสารตัวนี้อยู่มากเช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปหาซื้อผลไม้ราคาแพงเลยครับ เพราะแค่กินผักพื้นบ้านก็มีประโยชน์ที่ดีไม่ต่างกันเลยครับ โดยในปีพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีงานวิจัยนำมะเขือ สิบเอ็ด ชนิดในประเทศไทย มาสกัดหาสารต้านอนุมูลอิสระ ผลปรากฏว่ามะเขือพวงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดในบรรดามะเขือทุกชนิด สี่ แผลในกระเพาะอาหาร ใครที่กำลังป่วยเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร จากการทานอาหารที่ไม่เหมาะสม หรือว่าจากความเครียด เมื่อคุณได้ทานมะเขือพวงไปแล้ว คุณจะไม่ผิดหวังแน่ๆ เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มนักวิจัยในประเทศแคเมรูนค้นพบว่ามะเขือพวงสามารถต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ เพราะในมะเขือพวงมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์และไทเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารจากแอลกอฮอล์หรือจากความเครียดได้นั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสมุนไพรเม็ดกลมๆที่มีรสชาติไม่อร่อยถูกปากใครๆสักเท่าไหร่จะมีคุณประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมมากขนาดนี้ เวลาที่คุณทานน้ำพริกกะปิหรือแกงไทยๆครั้งต่อไปก็อย่าเขี่ยมะเขือพวงออกเลยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์เน้นๆทานมันเข้าไปบ้างเพื่อร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปนะครับ สมุนไพรของไทยเรามีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับแถมยังราคาถูกมากกว่าผักผลไม้เมืองนอกตั้งเยอะ สรรพคุณก็เหลือล้นรับประทานเลยทีเดียวใครที่ไม่เคยกินหรือไม่ชอบกินก็หันมาลองกินดูสักนิดนะครับค่อยๆฝึกกินไปรับรองว่ามีประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอน ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ เฮลท์ ดอท สนุก ดอท คอม คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ